Hello 大家好，欢迎来到 Dreamcatcher Channel สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dreamcatcher Channel กลับมาพร้อมกับการรีวิวขลุ่ยจีนอะไรจีนจีนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้ของเล่นใหม่ค่ะ เป็นขลุ่ยคีย์ B นะคะ ซึ่งเราเรียก ก็คือเราเรียกน้องเขาว่าไม้เกาหลังอันหนึ่ง เพราะว่าน้องยาวมากทาดามอันนี้ก็คือขลุ่ยคีย์ B นะคะ เพื่อเป็นการให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นคีย์ B จริงๆ เราไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า B หรือ B flat หรือ B minor หรือ B something ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าได้ยินเสียงมอไซค์ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ ก็คือจะได้ยินเสียงรถทุกชนิดวิ่งผ่านอย่างนี้นะคะ ขลุ่ยหรือไม้เกาหลังอันนี้ของเรานะคะ เป็นของเล่นใหม่ที่เพิ่งได้มาจากการที่เราโดนตก ก็คือเราโดนตกมาจากเพลง 大鱼ของคุณตงมินที่เป่า cover ไว้นะคะ แล้วก็มีเพลง To Love End จากเรื่องอินุยาชะนะคะ ที่คุณตงมินเป่าไว้เช่นกัน แล้วก็เป็นคีย์ B แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยากเป่าให้ได้แบบเขา เราก็ควรฝึกในทุกๆคีย์ให้ได้เหมือนเขาเหมือนกัน แต่ถามว่าตอนนี้ยังเป่าได้ไหมก็ไม่ได้นะคะ ก็ถือว่ามีไว้ประดับห้องว่าฉันก็มีขลุ่ยอันยาวไว้เป่าเล่นเหมือนกัน ถ้าทุกคนไม่รู้ว่ามันยาวกว่ากันขนาดไหนก็สังเกตจากคีย์ D ที่เรามีอยู่นะ เป็นคีย์มาตรฐาน อันนี้ เสียงของเขาจะค่อนข้างทุ้มกว่าคีย์ D เหมาะสำหรับเล่นเพลงช้าทุกเพลง เพลงที่เราเล่นหลักๆเลยก็จะมีเพลง 大鱼 มีเพลง To Love End จากเรื่องอินุยาชะนะคะ แล้วก็มีเพลงอูจิก็เป่าได้ ที่เราเป่าอีกเพลงหนึ่งก็ Castle in the Sky นะคะ คีย์ที่ส่วนใหญ่แนะนำสำหรับเพลง Castle in the Sky ก็คือคีย์คีย์ C นะคะ แต่เรายังไม่ได้ซื้อคีย์ C มาก็จะมีแค่คีย์ D กับคีย์ B ที่กระโดดข้ามคีย์ C ไปเพราะว่างบหมด สำหรับใครที่อยากรู้ว่าโทนเสียงมันเป็นยังไงก็ฟังได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ เพลงที่เราเป่าก็จะเป็นเพลง To Love End จากเรื่องอินุยาชะเป็นคีย์ B ไว้นะคะ ลองตัดสินใจกันได้ว่าอยากจะเริ่มเรียนขลุ่ยจีน แต่ไม่รู้จะซื้อคีย์ไหนดี แต่ส่วนใหญ่ที่เราแนะนำนะ เราจะแนะนำเป็นคีย์ D ก่อน เพราะว่าคีย์ D มันเล่นได้ทุกเพลง เป็นเบสของทุกเพลงเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเศร้า เพลงเร็ว เพลงช้า เพลง มันแค่ไหนก็เป่าได้นะคะ อย่างเช่นเพลงของหวินจินจากเยนชินอิมแพคนะคะเฉินหยูพีควนไม่รู้ออกเสียงถูกไหมก็คือเพลงของหวินจินที่น้องร้องอยู่นะคะก็เราก็ใช้คีย์ D เป่าเหมือนกัน เพราะว่าใช้คีย์ B แล้วเรารู้สึกว่ามันปิดไม่ค่อยสนิทเป่าไม่ค่อยได้อารมณ์เท่าไหร่มันรู้สึกเศร้าไปนิดนะคะ และส่วนใหญ่ทุกคนจะชอบถามว่าอูจีใช้คีย์ไหนเป่าดี เราไม่รู้นะคะว่าต้นฉบับเขาเป็นคีย์อะไร แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เป่าก็มีทั้งคีย์ A คีย์ F คีย์ D คีย์ G ก็มีอยู่ที่ว่าเราชอบโทนเสียงไหนก็เลือกใช้ได้เลยสำหรับราคาขลุ่ยอันนี้นะคะ เราซื้อได้มาในราคาถูกนะคะ เพราะว่ากดสั่งซื้อมาเองจากที่จีนนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาท สิ่งที่ได้ก็จะมีขลุ่ยนะคะ อันนี้เป็นขลุ่ยข้อต่อสองชั้นอืม เขาก็จะให้มาอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีถุงแดงไว้ใส่ขลุ่ยนะ นอกจากนั้นก็จะมีตัวนี้มาให้ ซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆคนคงไม่รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วมันคือที่กันเยื่อไผ่ถลอกนะคะ เอาไว้ปิดนี้ เวลาเราไม่ได้เป่าแล้วเราก็ปิดไว้อย่างนี้เลยเห็นไหมก็จะกันเยื่อไผ่ได้กันลมทำให้เราสามารถยืดอายุเยื่อไผ่ได้นานขึ้นนะคะ ก็จะมีเยื่อไผ่แถมมาให้ประมาณ สี่ ห้า หก ซองประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมี กาวนะคะ อันนี้เป็นกาวยางสนไว้สำหรับติดเยื่อไผ่นะคะ ไม่สามารถใช้กาวอื่นได้นะ ต้องใช้กาวยางสนในการติดขลุ่ยเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องขลุ่ยนะคะ เราก็จะพยายามตอบให้นะคะ เราไม่ใช่อาจารย์ในการสอนนะคะ เราแค่รู้สึกว่าเราชอบที่เราอยากจะลองฝึกเป่า เราก็ฝึกเป่าด้วยตัวเองนะคะ เราก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรนะคะ เราก็เรียนจากคนอื่นๆมาเช่นกันนะคะ เราเรียนมาจากพี่เวฟ Zezoir เป่าขลุ่ยจีนในช่อง YouTube แล้วก็เรียนจากการฟังเสียงที่คุณตงมินเป่านะคะ ในช่องตงมินตีจื่อนะคะ เป็นอีกคนหนึ่งที่เราชื่นชอบมากเขาเป่าเก่งมาก แล้วเราก็ชอบฟังเพราะว่าเออมันก็เราถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้แค่อาจจะต้องฝึกฝนนิดนึง ก่อนจบคลิปนะคะ ก่อนจะลากันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Dreamcatcher ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้โน้ตเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ